ต้องลุกเป็นไฟจ้าบิกินี่ค่ซสโลดาพิเน่าค่ะอันนี้คือชายหาดขนอมนะครับอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชอุ้ยเกินคาดนะที่นี่นะทะเลใต้ช่วงนี้สวยมากอุ้ยน้ำใสมากอยจะพาพีรลงใต้ไปเที่ยวทะเลแม่เมื่อลงเลดัดูปะการังน้องจะพาท่ตกมือตอน เท่าไหร่ครับห้องนี้1,200 1,200ติดทะเลใช่ค่ะวูบบอกเลยนะเราก็ยังไม่เห็นห้องมาก่อนนะเดี๋ยวไปดูห้องพักทะเลตรงนี้เลยขอบคุณค่ะวิยดาวอยู่ใกล้ทะเลเลยเนี่ยเดินไปนิดเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวมาดูห้องนะทุกคนมารุด้วยพร้อมกันห้องนี้1,200บาทค่ะทุกคนค่ะที่พักขนมนครศรีธรรมราชแล้วก็ติดทะเลเลยนีดเดี๋ยวไปดูห้องนะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะห้องใช้ได้เลย ยห้องนี้พันสองทุกคนนี่ทะเลอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยทะเลเนี่ยเห็นไหมเนี่ครับทะเลอยู่ข้างเลยอุวยห้องนี้มากลุงเฮ้ยพี่ผมเอาห้องนี้เอาเอาเลยเอาเลยนี่ะอนน่านั่งกลางเด้อีน่านั่งทั้งรุ่นเนาะห้างสองคนนอนนั่งกันเด้ออุ้ยใครว่าไม่แพงบ้างห้องนี้พันสองคอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคนจ้าอันนี้มีทีวีมีแอร์มีกาต้มน้ำร้อนนะคะมีกาแฟโอวัลตินโอ้กระจกบางญ่เลยที่น้าฟองจังไหนก็ง่ามวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายเงินไจ่ายเงินไอรเี่ยาสลิปอาสลิปเดี๋เเอาหนกเจอเลยครับอยากไปเห็นหนา้งเลป็นหลักฐานเนาะว่าโอนแล้วมืนฟรีอะไรบ้างนะครับมีเตาปิ้งย่างมีเรือคายักฟรีหรือคายักก็ฟรีค่ะนึกว่าเขาสื่อกงุ่มเสยงนี่ยเขายูได้ริมทะเล กุ้งคกุ้งดร็อปเตอร์โอ้ยกินดร็อปเตอร์มีเงินไ่มขอบคุณมากค่ะเปิดเข้าไปนี่เออนี่ค่ะทุกคนคุ้มลับพันสองใครว่าไม่แพงบ้างห้องนี้คอมเมนต์มาหน่อยค่ะคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยแล้วที่สำคัญนะทะเลอยู่ตรงนี้ใช่นี่ครับ แล้วหน้าหานี่เป็นแบบพื้นที่ของที่พักบรเวณโซนนียนะเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีหลังนี้ด้วยแต่หลังนี้เขาบอกแพงกว่าหลังนี้หลังที่เราพักใช่ไหมอันนี้พ<ช>ันแปดอันนี้พันแปดอันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทคะ่ะทุกคนได้อะไรบ้างมีเรือคาย,ยักให้พายฟรีมีเตาปิ้งย่างให้เราปิ้งริมทะเลด้วยและที่สําคัญลงเล่นน้าทะเลได้ติดทะเลค่ะทุกคนคะ่ะมีชายหาดให้เราเดินเล่นเนี่ยวิบรรยากาศดีนะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นริมชายหาดด้วยใช่สรุปพูดผู้ใดน้อนบู้ใดแน่นีเ้ยเรียงนอนหมด โดนใส่หัวบอขอโทษเอาหัวมาใส่ดักไม่หยาบถ้าเห็นจะสีบอกบอกอันหนึ่งสองในห้องก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับอันนี้บอกเลยนะผมไม่ได้จองมาล่วงหน้านะเพิ่งโอนจ่ายเงินเขาเมื่อกี้เหมือนกันใช่อ่าโอ้โหสีมาันมาอุ้ยเด้งแดงเด้่แงเท่ตัวนี่เด้งแบบนี้ห้องนอนกับหัวสองพันห้องนอนกับหัวจะห้องนอกับหัวห้องสองพนเปิดเนี่ย สบายค่ะใครว่าไม่แพงบ้างห้องนี้กดวงหนึ่งมารัวๆเลยอุ้ยทุกคนคือ,อราคาดีมากถ้าแชร์กับเพื่อนนะก็ตกคนละ600บาทค่ะใช่ครับออแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ํานะคะพอแยกสัดส,ส่วนนะอันนี้เป็นอาบน,น้ําเป็นชาวนะคะมีแช,ชมพูสบู่ให้ครบเลยอุ้ยมีครีมนวดใลยพร้อมนะอันนี้จะเป็นเจลอาบน้ำเจลอาบน้ำแชมพูแล้วก็มีครีมนวดคอนดิชเนอร์มีครีมนวดให้ด้วยห้องน้ำสะอาดนะเห็นไหมประมาณนี้นะทุกคนนะมีกระจกคือยัง มือแล้วโดนร้ายที่ไหนที่สําคัญนะเวลาเรามากับเด็กเขาไม่คิดใช่นี่เพิ่มเลยไม่เสียเพิ่มนะคะเด็กนี่ไม่เสียเพิ่มน้องพักฟรีนะคะพักฟรีนี่นี่ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นหน้าห้องเลยโอ้แบบดังจิบกาแฟแบบชิวๆแล้วก็ดูวิวทะเลค่ะเออมาถอดเสื้อในขอห่อนเออมาทะเลโอยไปเดี๋ยวไปดูทะเลกันนี่ดอกนี่ติดหัวติดหัวเอ้ยสวยสวย นะใส่ดอกปงไงด้วย <c oughs> ไหนลอง,งยงิงคู่กันมัน้สยสวยใครว่าดาสวยกดหนึ่งใครว่าดีน่าสวยกดสองสวยทั้งสองกดสองสองมาค่ะมาค่ะจะพาไปดูทะเลค่ะทุกคนคะ่ะนี่เดินออกจากห้องพักมาไม่ไกลนะคะก็จะถึงทะเลนี่ ทะเลอยู่ข้างหน้านี่เองคุยทุกคนอันนี้เรามาวันเสาร์นะโชคดีมากห้องว่างห้อง,ห,องหนึ่งพอดีค่ะติดทะเลเลยนะหายากน,นะราคานี้นะปันสองที่พักนี้ชื่อว่าชายทะเลรีสอร์ทค่ะทุกคนค่ะอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะใช่แล้วเขามีใครย,ยักให้พายฟรีติดทะเลเลยติดทะเลเลยต้องตัวสีเชี่ยวแทะที่น,น,นั่นหนีแบบมือแนง ไปสื่อปูไม่อยากกินเด้อห้าสีนอนถ่าใส่เอื่อยไปสื่อปูไม่อยากกินเท้าสีนอนถ่านองแต่เฮ้ยดำไปชิงชาชิงชาโอ้ยไปชิวอ่ะล่ะปูระคังเลยทะเลนิ่งมากเลยอย่แหงเลยนะเอาเบรกเบรกเบรกเฮ้ยชอบทะเลมากขนาดวันเสาร์นะคนยังไม่ค่อยมีเลย้ยชอบมากชิลดีเนาะคนไม่เยอะเนาะ สองขึ้นได้บอไม่ได้เป็นอย่างเงินบ่มีเงินบอนู่หาดยาวมากนี่คือชายหาดขนอมนะครับอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่เข้าปเบิงทะเลปะอุ้ยน้ำทะเลใสอุ้ยน้ำใสมากอุ้ยเกินคาดนะที่นี่นะทะเลใต้ช่วงนี้สวยมากเห็นอันนี้คือเดือนสิงหาคมนะใช่เห็มแล้วดูบรรยากาศอันนี้เราพักที่พักติดทะเลนะคะคือละ1,200บาทค่ะ 2คนนะคะถ้าแชร์กับเพื่อน2คนก็ตกคุณละ600บาทค่ะชื่อที่พักว่าชายเรรีสอร์ทค่ะแล้วที่สําคัญเด็กพักฟรีนะนี่นีก <10 S 1> พักฟรีเราไม่คิดเพิ่มด้วยใช่แล้วทุกคนดูบรรยากาศสิครบบรรยากาศดีมากใครเคยมา คอมเมนต์หน่อยคะ่ะทุกคนคะ่ะหรือว่าใครคนนครศรีธรรมราชเม้นหน่อยเม้นหน่อยจ้าเหมือนทะเลแถวอะไรนะภาคใต้เนี่ยโซนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะตรงข้ามซีซั่นจะต้องข้ามกับโซนภาคตะวันออกใช่อันนี้เรามาเดือนสิงหาสิงหาคมนะเนี่ยน้ำทะเลโคตนนิ่งเลยเห็นไหมทุกคนใครว่านิ่งมากคบ่งหนึ่งมาหน่อยแล้วใครมาที่นี่ต้องไปเบงโรมาสีชงคูเออแล้วก็เจดีย์ไอ้ไข่ค่ะใช่ครับเราเพิ่งไปเจดีย์ไอ้ไข่มาใช่จะพาที่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลเปื่อ ทุกวันหลังมานั่งชมจันทร์ในสั้องคน <Hey. S 1> ดีนั่นเล่นนั่งนุ่งนอนราศน้ำจากคาราซซาตอเพลี้ไปขอพอใ้ใคร, <Hey. S 1> รสุกคาเเจนี่ขัสองรานี้หักการจะลอดไปแล้วโอ้โแน่ดาวมาทะเลได้ทะเลต้องลุกเป็นไฟจ้า oh. ต้องบิกินี่ค่ะสโลดับพบอร ใครมาแล้วคอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคนจ้าใครอยู่นครศรีธรรมราชมาเมน้นรัวๆเลยจ้า,ามาจะถ่ายรูปหนึ่งสองอสวยยืนหนึ่งค่ะยืนอยู่คนเดียวค่ะนี่ครับแล้วหาดขนมช่วงนี้สวยมากเลยนะใช่เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศก็ดีทุกคนขึ้นไม่แรงด้วยนะเ,นยเด็กนั่งเล่นน้ำอยู่เนี่ยขึ้นไม่แรงเลย